คิดไปก็เป็นทุกข์ คิดอย่างไรให้ใจสงบ เคยไหม ที่นอนไม่หลับเพราะคิดอะไรก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละ เคยไหม ที่ทุกข์เพราะคิดเรื่องเดิมๆที่ผ่านเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ ก็เพราะตัวเราเองนั่นแหละ ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ คิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ทั้งๆที่บางเรื่อง มันก็ผ่านไปแล้ว บางเรื่องก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มีแต่เราที่คิด คิดแล้วก็คิดไปเอง จนกลายเป็นความทุกข์ใจ ไร้หนทางแก้ปัญหา จริงๆแล้ว คนคิดน้อยหรือคนไม่ค่อยคิด มักมีโอกาสที่จะมีความสุขได้มากกว่า ผิดกับคนคิดมาก ที่มักจะมีทุกข์ สร้างปัญหาให้ตัวเองด้วยความคิดไปเรื่อย ในทางพุทธศาสนา จึงสอนให้เราหัดลืมเสียบ้าง การลืม ทำให้ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจมากนัก เรื่องอะไรที่พ้นไปแล้วก็ให้พ้นไป อย่าไปเก็บเป็นอารมณ์ อย่าเอามาสร้างความว้าวุ่นในใจ เมื่อลืมได้ เลิกคิดได้ จิตใจก็จะสบาย ไม่เกิดปัญหา ไม่เกิดทุกข์ แต่คนเราส่วนใหญ่ กลับลืมกันไม่ค่อยเป็น เรียกว่า มีความยึดมั่นในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ซึ่งนี่แหละ ที่เป็นความเดือดร้อนใจ และสร้างความทุกข์ให้กับเรา แท้จริงแล้ว แค่คิดให้สบายใจ ก็ไม่น่าจะเป็นทุกข์ คนเราต้องอยู่ด้วยความสุข อย่าอยู่ด้วยความทุกข์ เพราะทุกข์ของคนเราส่วนใหญ่ เกิดจากการคิดเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าไปคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ก็คืออะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วให้เลิกคิด ไม่ต้องคิด ให้ปรง จิตใจก็จะสบาย ทางที่ถูกควรคิดด้วยปัญญา คิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ตั้งอยู่ สิ่งนี้ดับไป ไม่มีอะไรคงทนถาวร มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จะมัวไปคิดให้กลุ้มใจอยู่ทำไม คนเราถ้ารู้จักปล่อย รู้จักวาง ก็จะมีความสุขสบายใจขึ้น สิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ ทำให้จิตใจสงบขึ้น ก็คือต้องคิดเป็น และหยุดคิดให้เป็น คิดเป็น คือคิดด้วยปัญญา หยุดคิดให้เป็น คือต้องรู้เวลาไหน ตอนไหน เรื่องไหน ไม่ควรเอามาคิดอีกแล้ว ถ้าเราคิดเป็น และหยุดคิดให้เป็น หนทางแห่งความสุข สงบ ก็อยู่ไม่ไกล อยากเปลี่ยนชีวิต ต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้ เพราะเปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยน แต่ถ้าอยากให้ใจสงบ ก็แค่ต้องรู้จักคิดให้เป็น เจ็ดขั้นตอนไปสู่ความสุขที่แท้จริง คิดให้น้อย รู้สึกให้มาก ใครๆก็อยากจะมีความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร จริงๆแล้ว ความสุขเป็นอะไรที่นามธรรมมากๆ มากเสียจนจับต้องอะไรไม่ได้เลย บางคนแค่เรื่องนิดเดียวก็มีความสุขได้ บางคนก็สร้างความสุขขึ้นเอง โดยไม่ต้องสนใจใคร ขณะที่บางคนมีทุกอย่างพร้อม แต่ยังไม่มีความสุข แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน จะทำอย่างไรให้มีความสุขได้อย่างยั่งยืนและแท้จริง วันนี้ผมมีเจ็ดขั้นตอนมาฝาก ถ้าทำได้ คุณก็จะพบความสุขที่แท้จริง หนึ่ง คิดให้น้อย รู้สึกให้มาก สอง หน้าบึ้งให้น้อย ยิ้มให้มาก สาม พูดให้น้อย ฟังให้มาก สี่ ตัดสินให้น้อย ยอมรับให้มาก ห้า ดูให้น้อย ทำให้มาก หก บ่นให้น้อย ซาบซึ้งให้มาก เจ็ด กลัวให้น้อย รักให้มาก คิดให้น้อยรู้สึกให้มาก ไม่แปลกที่คนเราจะคิดมาก แต่การคิดมักจะนำมาซึ่งความทุกข์เสมอ การคิดมากทำให้เราวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆ โดยไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เรียกว่าคิดอย่างเดียว หาทางออกก็ไม่ได้ วนเวียนไปมาแบบไม่มีวันสิ้นสุด รู้ตัวอีกทีก็คิดเรื่องเดิมๆ คิดอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์ ไม่หลุดพ้นเสียที การคิดมาก คิดไม่ตก วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆไม่จบไม่สิ้น คือการทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ถึงแม้จะพยายามเลิกคิด พยายามช่างมัน หรือหันไปคิดเรื่องอื่นแทน ก็ยังไม่วายกลับมาคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แบบนี้ในทางธรรมเขาเรียกว่า ขังตัวเองไว้กับภาวะปรุงแต่งที่ทำให้เป็นทุกข์ พอคิดมากๆเข้า จิตใจก็ดิ้นรนเป็นทุกข์ กับความคิดมากนั้นจริงๆ แล้วอาการคิดมาก คิดไม่เลิก ถือว่าเป็นความเคยชิน เป็นการสะสมความคิดที่เรายอมให้มันเกิดขึ้น เราเป็นฝ่ายยอมให้ความคิดมีอิทธิพลเหนือจิตใจของเรา ลองสังเกตดูให้ดี ถ้ากำลังคิดมาก ใจจะอยู่เหนือความคิด สิ่งที่ต้องทำคือรู้สึกให้ได้ เราต้องมองเห็นและรู้พฤติกรรมของจิต ว่าการคิดมากแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ยุทธวิธีที่ทำให้เลิกความคิดมากแบบเป็นธรรมชาติ ก็คือการสังเกตความคิด และรู้สึกตัวให้ได้ การไปพยายามต่อต้าน หรือสั่งให้เลิกคิด ไม่มีประโยชน์อะไรเลย การต่อต้านเป็นเหมือนการยอมรับว่าเรากำลังคิดมาก ทางที่ดีคือควรสังเกต ว่าเราคิดมากเรื่องเดิมมากแค่ไหน พอรู้แล้วคิดบ่อยและคิดมากแค่ไหน ทีนี้มันจะง่ายขึ้น ขั้นแรกพอรู้แล้วก็ต้องรู้สึกตัวเองให้ได้ และทุกครั้งที่กำลังคิดมาก ก็ไม่ต้องไปห้าม ไม่ต้องควบคุมความคิด แต่ให้มองหาความเป็นจริงอย่างมีสติรู้สึก ว่าเราคิดมาอีกแล้ว จากนั้นไม่ต้องทำอะไร เพราะแค่การรู้สึกตัว ก็เป็นการพาตัวเองออกจากความคิดนั้นได้แล้ว เมื่อคิดมากเมื่อไร ก็ให้กระชากความคิดด้วยการรู้สึกตัวให้ได้ แล้วในที่สุด เมื่อใจยอมรับว่าการคิดมากนี้เป็นแต่ความเคยชินทางใจ ที่วกกลับไปมา คิดไปเองแบบอัตโนมัติ จิตก็จะเริ่มรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ตัวเรา แล้วค่อยๆเลิกคิดไปเอง แต่กว่าจะถึงขั้นตอนนี้ คุณต้องรู้สึกตัวให้ได้ และอาจต้องคิดและรู้สึกตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆในช่วงแรก ซึ่งสาระสำคัญคือ เมื่อเห็นความเคยชินของใจแล้ว จิตจะฉลาดขึ้น และเห็นว่าเป็นความเคยชิน จากนั้นก็จะค่อยๆรู้สึก และถอดถอนออกมาเองอย่างเป็นธรรมชาติจากความเคยชินนั้น การรู้สึกตัวแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายาม แค่ต้องใช้เวลา ให้ได้ตระหนักว่าการคิดมากนั้นเป็นแค่การเคยชินของจิตใจ เมื่อรับรู้ และรู้สึกตัวแล้ว เราจะถอนความคิดออกมาเอง คิดให้น้อย รู้สึกให้มาก เป็นหนึ่งในเจ็ดขั้นตอน ที่ทำให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริง อย่าลืมว่าแค่คิดน้อยลง ความสุขก็เพิ่มมากขึ้นแล้ว เลิกเห็นแก่ตัวแล้วชีวิตจะดีขึ้น ความเห็นแก่ตัวเป็นนิสัยธรรมชาติของมนุษย์ ไม่มีใครตัดความเป็นตัวตนออกไปได้ง่ายๆ เพราะมนุษย์เรา มีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด และความเห็นแก่ตัวนี่เอง ที่ทำให้คนเราเอาตัวรอด และมีชีวิตอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ถามว่าความเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งเลวร้ายไหม คำตอบก็คือ ไม่ได้เลวร้าย แต่ก็คงไม่มีใครอยู่ใกล้คนเห็นแก่ตัวจริงไหม แล้วถ้าถามว่า นิสัยแบบไหนถึงจะเรียกว่าเห็นแก่ตัว ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยนึกถึงส่วนรวมเลย ไม่ยอมรับผิดแต่รับชอบ ที่สำคัญเอาตัวรอดโดยไม่แคร์ว่า คนอื่นจะได้รับผลกระทบมากแค่ไหน นั่นแหละใช่เลย คุณกำลังเป็นคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัว มักคิดว่าตัวข้าถูกเสมอ ตัวข้าคือศูนย์กลางของจักรวาล การคิดแบบนี้ เป็นความเห็นแก่ตัว ที่ปนมาด้วยความหลงตัวเองเบาๆ เป็นการหลงนึกไปกับสิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันทำคือความถูกต้อง ใครคิดต่างคือผิด คือไม่ดี แถมยังปฏิเสธความคิดของคนอื่นด้วย นี่แหละคือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่แท้จริง คนเหล่านี้ มักไม่ค่อยรู้จักว่า ทำอะไรไปบ้าง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเห็นแก่ตัว ไม่นึกถึงคนอื่น ลืมที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา และใช้ชีวิตไปแบบนั้น โดยไม่รู้เลยว่า กำลังทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ อย่าลืมว่ายิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น และถ้าไม่อยากเป็นทุกข์ก็มาขจัดความเห็นแก่ตัวให้หมดไปดีกว่า วิธีแก้นิสัยเห็นแก่ตัว ง่ายและทำได้จริง ถ้าอยากเลิกนิสัยเห็นแก่ตัว สิ่งสำคัญคือต้องวิเคราะห์ ต้องรู้ตัวเองก่อนว่า เราเห็นแก่ตัวมากแค่ไหน แต่เรื่องนี้ไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆต้องมีจิตใจที่เป็นกลาง แล้วหาคำตอบแบบไม่เข้าข้างตัวเอง เมื่อรู้แล้วว่า เราเห็นแก่ตัวจริง และมากแค่ไหน ก็ค่อยมาขจัดความเห็นแก่ตัวกัน หนึ่ง เลิกคิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด ต้นเหตุของความเห็นแก่ตัวส่วนใหญ่ มักอยู่ตรงความคิดที่ว่าตัวกูของกู คิดถึงแค่ตัวเอง คิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด ถ้าลดตรงนี้ไปได้ เราจะมองเห็นคนอื่นมากขึ้น วิธีการก็แค่ง่ายๆฝึกความคิดของตัวเองเสียใหม่ ว่าคุณไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล เป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งบนโลกเท่านั้น แล้วไม่นาน คุณจะเห็นความสำคัญของคนอื่นมากขึ้น สอง ฟังและเข้าใจคนอื่นบ้าง วิธีที่จะลดความสำคัญของตัวเองลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ รับฟังและเข้าใจคนอื่นบ้าง ความคิดของเราไม่ได้ถูกเสมอไป เราไม่สามารถเรียนรู้จากการฟัง สังเกตและเข้าใจคนอื่นได้เหมือนกัน วิธีนี้ นอกจากจะทำให้การเห็นแก่ตัวลดน้อยลงแล้ว เผลอๆยังทำให้คุณฉลาดขึ้นด้วย ถ้ารู้จักเก็บข้อมูล แยกแยะและนำไปใช้อย่างถูกต้อง สาม หัดมีความสุขกับเรื่องของคนอื่น นอกจากจะต้องฟัง และเข้าใจในคนอื่นแล้ว ยังต้องเริ่มมองความสำคัญของคนอื่นด้วย ท่องไว้เลยว่า ไม่มีตัวกูของกูอีกต่อไป เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียว ยังมีคนอื่นที่เก่งกว่า ดีกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องอิจฉา ไม่ต้องไปสบอารมณ์กับความเจ๋งของคนอื่น แค่ยินดีกับเขาอย่างจริงจัง ความเห็นแก่ตัวที่มีอยู่ในใจ ก็จะลดน้อยลงไป พึงเอาชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงเอาชนะคนเห็นแก่ตัวด้วยการปล่อยวาง